ป้ายุ หู หนูสั่งเลยนะหนูขอก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กขอเนื้อเยอะๆลูกชิ้นเยอะๆฉ่ำๆเลยนะหิวมากเลย
เดี๋ยวนะจ๊ะ ผัวป้ามันไปซื้อลูกชิ้นมันยังไม่มาเลยป่านเนี้ย
เอ้าแต่หนูหิวมากเลยอะป้ายุเมื่อวาน
ก็ป้ายังไม่ขายอ่ะก็บอกแล้วว่าผัวป้ามันยังไม่มาลูกชิ้นไม่มีจะกินอะไรเนี่ย
ก็ หนูหิวมากเลยอะหนูขอแค่เส้นก็ได้ป้ายุ หิวอะปวดท้องมากเลยเนี่ย
แน่ใจเหรอว่าจะกินได้กินแต่เส้นเนี่ยนะ
ใช่แน่ใจหิวไม่ไหวแล้ว
น้ำซุปก็ยังไม่เดือดนะลูก
เอาเท่าที่มีแหละป้า
กินได้จริงนะ
ได้
ตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ย ไอ้ได้แล้วมาเอาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
กินได้จริงเหรอ
กินได้หิวอุ้ย น่ากินจังเลยอะป้ายุงั้นหนูกินแล้วนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วหิวหิวหิว โอ้ย หู น่ากินมากเลยอะไม่ไหวละ ทานแล้วนะคะป้ายุ
จ้า
หู อืม อืม สดชื่น คำโตโต อร่อยมากเลยอ่ะ ป้ายุเก็บตังค่ะ
จะเก็บเท่าไหร่ดีนะ
อร่อยมากเลยอะ
โหกินสักเกลี้ยงชามเลยไม่เหลือเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ยไม่เหลือสักหยดเลยนะเนี่ย
คนมันหิวนะ <laughs> หิวมากเลย
ไม่เป็นไรตายอดตายอยากมาจากไหนป้าให้กินฟรีจ้ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะป้ายุเฮ้ยขอบคุณนะคะ
ก็มันไม่มีเครื่อง มันไม่มีเครื่องจะเก็บยังไงล่ะ
อร่อยมากเลยเดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
ไป
ไปแล้วนะคะ
พี่เองจริงค่ะ
ยูฮู
อุ้ยเดี๋ยวร้านยังไม่เปิดจ้ะ
มา โอ้ยฉันหิวมากเลยนะเนี่ย อุตส่าห์หิ้วท้องมาจากตลาดเพื่อมากินร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านยังไม่เปิด
ผัวตัวดีเนี่ย มันไปสงสัยมันคงไปจับหมูจับไก่อยู่อะป่านเนี้ยลูกชิ้นมันยังไม่มาโผล่หัวมาเลยเนี่ย
นี่มันเป็นปัญหาของเจยูไม่ใช่ปัญหาของฉัน ปัญหาของฉันคือฉันหิว
นี่ตัวเอง หิวก็ไม่ใช่ปัญหาของฉันเป็นปัญหาของตัวเองเองนะจ๊ะ
นี่อะไรอ่ะ
เอ้ยกินไม่ได้อันนี้มันของเหลือของฉัน
เฮ้ยของหลงของเหลืออะไรเนี่ยของดีรู้เปล่าเนี่ยตีนไก่เนี่ยฉันชอบมากเลยฉันกินนะ
เอ้ย มันไม่ใช่ของขายนะ
ฉันไม่ถือ ว้าย
อะไรกัน
น่ากินมาก
ตายอดตายอยากในคนแล้วเนี่ย
ก็เปิดร้านให้มันไวๆหน่อยเซ
อุ่นไหมอุ่นไหม
ไม่ต้องกินได้ ละลายในปากเลย โอ้ยอร่อยแม้กระทั่งน้ำซุปเจยูเก็บตังค์
แล้วฉันจะเก็บยังไงล่ะโอ้โห อันนี้กิน เหลือแค่เนี้ยไม่เหลืออะไรเลยขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ ฉันยังเกรงใจไม่ใช่จะเลียให้ด้วย เก็บตังค์เท่าไหร่
จะเก็บยังไงมันเป็นไก่ค้างคืนน่ะ
นี่เจยูฉันจะบอกอะไรให้นะตีนไก่เจยูเนี่ยอร่อยจริงๆนะฉันว่า บิดเยอะบิดเยอะบิดเยอะฉันว่านะเจยูเลิกขายไอ้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นมาขายก๋วยเตี๋ยวไก่เถอะเชื่อฉัน ไม่ต้องเฮ้ยบ้านตัวเองอ่ะก็เลี้ยงไก่ตั้งเยอะก็เอาไก่เนี่ยนะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่เชื่อฉันดิโหรับรอง มิชลินก็มิชลินเถอะสู้ยูชลินไม่ได้หรอกเชื่อฉัน
ยูชลิน เข้าทานเนอะ
ฟรีให้ไหม
ก็ฟรีนั่นแหละแหมเสนอไอเดียขนาดนี้ไม่ฟรีได้ไง
ไปละพรุ่งนี้ทำให้ฉันกินใหม่นะ ใจนะ
ไก่ในเล้า เอามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็เข้าท่าดีเนอะ อ้าวอามไก่ไปส่งแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะหรือว่าเอาเพิ่ม
นี่เจ๊ผมไม่ซื้อละไก่เล้าเจ๊อะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปซื้อที่แล้วผมก็ทำฟาร์มเลี้ยงเองได้แล้วไก่อะผมไม่ซื้อเจ๊ละแพงก็แพงผมขอยกเลิก
โอ๊ย ยกเลิกอย่างนี้แล้วไก่ในเล้าเจ๊จะทำยังไงล่ะ ปกติเจ๊ก็กินแกะไข่อย่างเดียวอะแล้วไก่เจ๊จะไปทำอะไรอันเนี้ย โอ๊ยงุนงิด
แม่แม่แม่โวยวายอะไรเนี่ย
ก็พี่อาร์มอะยกเลิกไก่ในเล้าเราอะเราจะไปขายใครเนี่ย
โหแม่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วก็ทำขายเองสิ
ทำอะไรไก่ทอดเหรอ
ก็แบบข้าวมันไก่หรือว่าแบบก๋วยเตี๋ยวไง
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อเหรอ
ใช่
คำคิดดีเนาะ คิดดูก่อนนะ แล้วระหว่างข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวไก่ขายอะไรดี
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อเหรอแหมชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วสิอ่ะไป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 
ตัวเองวันนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
วันนี้เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะ
อ๋อเจ๊ได้ยินแล้วสิสองที่นะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
หมูตุ๋นเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ไม่มีจ้ะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่เห็นเหรอ
เอา
เจ๊เปลี่ยนเป็นขายก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วช็อป
อ้าวเจ๊เมื่อก่อนยังขายหมูอยู่เลยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้วอ่ะแล้วป้ายเป้ยไปไหนไม่ติดบอกอ่ะเนี่ยผมก็แฟนมาเสียเที่ยวรู้ไหม
แหม บอกว่าเจ๊ไม่ติดป้ายบอกที่เราเปลี่ยนสาวมายังไม่เห็นแนะนำให้เจ๊รู้จักเลย
อ้าวเรายังไงเนี่ย
เจ๊เขาแซวเล่นน่ะไม่มีอะไรหรอกคนเดิมเจ๊รักเดียวใจเดียว
ที่เนี่ยมีตีนนะ ตีนเยอะซะด้วยตีนใหญ่ด้วยนะ เอามา
เอาสิแต่ไม่เอาตีนเจ๊นะเอาตีนไก่
ไปนั่งรอไป
จ้ะ
เส้นเล็กเส้นใหญ่
เร็วๆ
เอาเป็นอยากกินอะไรอะ
เขาเอาเส้นเล็กละกัน
เหมือนกันใจเดียวกัน ไปแล้วนะ
ไอ้ช็อปนะไอ้ช็อป แหมพาสาวมาละเสียงออดเสียงหวาน
แหมมาได้สักทีนะเจ๊ปล่อยให้นั่งรอตั้งนาน
กินให้หมดด้วยล่ะ
น่ากินจังเลยอะช็อป
ใช่ไหม
นี่ของเธอ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อืม
หืมช็อปเธอรู้จักร้านนี้ได้ไงอะ
ก็เนี่ยร้านประจำช็อปเอง
อร่อยมากเลยอะตีนไก่อร่อยมากเลยอะ
จวดจวดชนกันมา มีตีมาชน
ชอบมาก
อืม อืม อิ่มไปโยเก็บตังค์ครับ
จ้า
โอ้ยอร่อยเกิน
50จ้ะ
ฮะ สองชาม50
ชามละ50
โอ้ย
2ชามก็100
นึกว่าเปลี่ยนไม่ขายหมูเปลี่ยนราคาถูกอย่างนี้อีก ไปสองชาม50สองชาม100เนี่ยเอาไปเลย
แหมไม่เหมือนบางคนหรอกเปลี่ยนว่าเล่น
อุ้ยป้านี่แนะนำเลยน้องไอเดียแฟนผมเอง
จ้ะไม่ใช่ไอติมเนาะไอเดียนะ
นี่ไปเราไปเถอะงานเราเยอะมากเลยอะตัวเองเราต้องไปชนแก้วไปดู Netflix กันอีกป่ะ
หวานกันเชียวสองคนเนี่ยโอ้ย อ้าว กินแต่ตีนไก่แล้วเหลือเนื้อไก่ เนื้อไก่มันไม่อร่อยหรอ หมดแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะ
อิงติงทำไม <laughs> กินเหลือแต่เนื้อไก่ล่ะแล้วตีนไก่หายหมดเลย
โหแม่ก็ไก่ฉีกอ่ะมันไม่อร่อยเลยอ่ะแต่ตีนไก่นะมันอร่อยมากมากเลยอ่ะ
หรอ ไม่อร่อยหรอลูก
ค่ะแม่หนูว่านะขายแต่ตีนไก่เปล่าๆดีกว่านะแม่
ทำไมอ่ะ
มันอร่อยกว่าตั้งเยอะเลยไก่ฉีกไม่อร่อยเลย
ไม่น่าล่ะโต๊ะอื่นเขาก็เหลือไก่ฉีกกันทุกชามเลย
หุยแม่ลองทำก๋วยเตี๋ยวใส่แต่ตีนไก่ไหม
ใส่แต่ตีนไก่เหรอ
ใช่
เป็นก๋วยเตี๋ยวตีนไก่เหรออิงติง
ค่ะ
ถ้าจะดีเหมือนกันเนาะ ดีกว่าทิ้งไก่ฉีกเนี่ยเสียดายอ่ะลองดูก็ได้
ค่ะ
เชื่ออิงติงนะ แต่ตอนนี้เอาชามไปเก็บก่อน
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ ลองดูก็ได้ ดีกว่าทิ้งไก่ฉีก อ้าวตายละ น้ำเดือดแล้วนี่นะ
แม่ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะหิว
จ้ะตีนไก่เหมือนเดิมนะเส้นอะไรจ๊ะ
ค่ะเอาเส้น ใหญ่ค่ะ
ไปอยู่ค่ะหิวข้าวอยากกินเส้นเล็กค่ะ
จ้ะ เส้นเล็กแล้วก็เส้นใหญ่ใช่ไหม
เอาตีนเยอะ
ขอตีนไปยูเยอะๆนะคะอร่อยมาก
ตีนเยอะๆเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวป้ายุจัดตีนป้ายุให้นะจ๊ะ
ๆยี่
พี่ติ๊งเฮ้ย
เฮ้ย
ป้ายุยอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เหรอชามยักษ์ป้ายุซื้อมาตั้งโชว์ให้มันเด่นๆสวยๆ
อุ้ยอยากใส่อันนี้อ่ะ
แต่อยากใส่อันนี้อยากใส่อันนี้
ใส่ไม่ได้เอาไว้โชว์
นะ
แล้วจะกินหมดได้ยังไงล่ะ
หมดค่ะ
หมดแน่นอนค่ะ
สองคนชามนี้ก็กินไม่หมดหรอก
แป๊ บผมคิดออกแล้วครับอายุ เนี่ยชามเนี้ยกินด้วยกัน3 คนเลยหมดแน่นอน
อุ้ยใช่ใช่ใช่
อันนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ
เย้
ไปนั่งรอ
เตี๋ยวตีนโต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 
กินหมดก่อนนะ อันนี้ตะเกียบนะจ๊ะ
อุ้ยยาอุ้ยขอนี่
อะไรตาพี่ก่อน
อะไรก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันน่ะ
โอ้ย
อุ้ยแย่งเส้นใหญ่จริงเลย นี้ก็อยากกิน
โอ้โห อร่อยมาก
หมดแล้ว
หมดแล้วเหมือนกัน
อิ่มกันแล้วเหรอ
ค่ะ
อร่อยมาก ตีนประยุอร่อยตลอดเลย
ยอดประยุเตี๋ยวตีนโต
เตี๋ยวตีนโตอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
เหลือแต่กระดูกจริงๆอ่ะเอาชามไปเก็บด้วยเร็วๆเร็วๆลูกค้ามาแล้วเร็วๆ
ได้ครับประยุ
จ้าจ้าจ้ารอแป๊บนึงมาเร็วๆมา
พี่นึกเก็บแล้วมาลูก
ประยุ
ว่าไงจ้า
วันนี้ฉันเอาเหมือนเดิมเส้นเล็กขอตีนใหญ่ๆนะ
ตีนบวมนะ จ้า
มานั่งรอที่โต๊ะนะ
จ้า
อุ้ย
ป้ายุคะของหนูเอาเส้นเล็กพิเศษผักแล้วก็เน้นตีนนะคะป้ายุ
จ้ะเอาตีนบวมหรือเอาตีนใหญ่
โอ้ยเอาอวบใหญ่ๆแน่นๆนะคะป้ายุ
จ้า
ค่ะ
รอเลยนะ ตีนใหญ่ๆ
โอ้ยพัฒนากลิ่นปากบ้างเหอะ
โอ้ย
เป่าอยู่ได้ กินเส้นเหรอกินเส้นอร่อยปะ เดี๋ยวชิมตีนก่อนนะ
แกกินตีนเหรอ มา อร่อย
คอลึกนะยันหล่อน
แน่นอน
ฉันก็ทำได้
จ้า อร่อยเวอร์ต้องมากินบ่อยๆละ อีกคำนึง
ป้ายุเก็บเงินหน่อยค่ะ
มาเลยค่ะป้ายุ
เป็นยังไงตีนป้าอร่อยไหม
อร่อย
ตีนใหญ่อวบแน่นแซ่บมากค่ะ
นี่เธอจ่ายฉันก่อนสิ
ได้ด้วยเหรอ
ได้สิฉันไม่ได้เอาตังค์มาเธอก็จ่ายฉันก่อนบ้านอยู่ข้างๆกันเอง
จำไม่ได้ว่ามีเพื่อนบ้านอย่างนี้ด้วย
เอ้านางนี่นี่ป้ายุพรุ่งนี้ฉันจะมากินเกาเหลาตีนไก่ทำให้ฉันหน่อยนะได้ไหมอ่ะ
ฉันมาด้วยป้ายุ
โอเคจ้ะป้าขอบคุณนะจ๊ะสำหรับมือนี้
ฉันอยากกินตีนอยากโดนตีนทุกวันเลย
อยากโดนตีนเหรอจ๊ะ
ใช่
ค่ะได้โดนตีนฉัน
ตีนไก่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจัดตีนให้ทั้งสองคนเลย
เน้นๆยั่วๆเลยค่ะ
โตๆใช่ไหม
ใช่
ไปไปไปเก็บ แจ้งเก็บชาม
จะเก็บทำไม
ลืมไปไปไป
สวัสดีครับ อันนี้ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวตีนโตหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ดีเลยครับพอดีว่าผมมาจากตองติงชวนชิมครับผม
โอ้ยเคยดู ของกินแต่ละคลิปสนุกมาก
ใช่เลยครับ อยากจะมาสัมภาษณ์ครับว่าทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ครับเนี่ย
อ๋อ จริงๆอ่ะของเราเนี่ยนะคะพิถีพิถันมาก
อืม
ตีนไก่เนี่ยเราก็คัดมาจากไก่ที่เราเลี้ยงเองในเล้านะคะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ
แถมด้วยว่าไก่ของเราเนี่ยต้อง8 เดือนเป๊ะทุกตัว
ว้าว
เพราะว่าไก่เนี่ยอ่อนไปก็ไม่ดีแก่ไปก็ไม่ดีค่ะต้องวัย8
อืม
เดือนพอดีเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับแบบเนี้ย
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะไก่เราเนี่ยจะต้องหมัก3
อืม
คืน
สามคืนเลยเหรอครับ
น้ำซุปอ่ะตุ๋นไว้5 คืน
โอ้โห
แล้วก็ชามเราเห็นไหมคะ
อุ้ยใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่เราใช้ชามใหญ่
อืม
ราคา50 บาทถูกมาก
โคตรคุ้มนะครับแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ
ชิม้ไหม
ดีเลยครับดีเลยครับงั้นผมขอเส้นเล็กแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะแล้วอย่าลืมไปติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ
ได้เลยครับผม
ในเพจนะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
แจง
เอาเส้นเล็กครับเส้นเล็ก
เส้นเล็ก ตีนโต พิเศษจัมโบ้
โอเคครับงั้นผมไปนั่งรอตรงนู้นครับผมขอบคุณครับ
แล้วลงเมื่อไหร่ล่ะ
อีก2-3 วันครับผม
จ้า